สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
ซาร่ารับมีลูกน้อยคนที่สองจริง เป็นประเด็นร้อนอีกแล้วล่ะค่ะสำหรับนางแบบสาวซาร่าได้ออกมาเปิดใจถึงดราม่าต่างๆกับพระเอกหนุ่มไมค์พิรัชต์ในเรื่องของการขอปกครองบุตรร่วมกันที่เป็นประเด็นร้อนไปก่อนหน้านี้เพราะไมค์ต้องการปกครองบุตรร่วมกันแต่ทางซาร่าก็ยืนยันว่าไม่สามารถให้ปกครองร่วมได้จริงๆแต่ล่าสุดก็ได้ออกมาคุยผ่านรายการแซ่บโชว์ซึ่งซาร่าก็ยอมรับว่าคลอดลูกคนที่สองจริง ซึ่งลูกคนที่สองเป็นลูกสาวชื่อน้องเอมิลี่อายุ2เดือน และพ่อของเด็กก็คือนายแบบหนุ่มวาดิม ที่ชาวเน็ตหลายคนเคยสงสัย และเปิดว่าไปก่อนหน้านี้แล้ว ส่วนทำไมจะต้องปิดบังหรือไม่ยอมรับเพราะตอนนั้น อะไรไปอ่านกันเลยดีกว่าค่ะซึ่งเจ้าตัวก็ได้บอกว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะปกปิดเลยที่คลอดน้องออกมา แต่ด้วยความที่ซาร่ากับไมค์มีปัญหากันในเรื่องของหมายศาล ซาร่าก็กลัวแล้ว ก็กังวลว่ามันจะมีผลกระทบใหม่ที่เรามีครอบครัวใหม่ ก็เลยเป็นเรื่องที่ซาร่ายังไม่มั่นใจว่าเราควรจะออกมาพูดหรือเปล่า นั่นเองล่ะค่ะ